สวัสดีครับ ผมบอลจาก TradeRider นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ในเรื่องของการ MM นะครับ หรือว่า Money Management ในการเทรด Forex กันนะครับ ในการเทรด Forex นะครับ มันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ รวมถึงการ MM หรือ Money Management ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าทำไมมันถึงไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อย่างแรกนะครับ การ Money Management นะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณมีทุนเท่าไหร่แล้วออกล็อตเท่าไหร่อย่างเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าระบบเทรดของคุณเนี่ยเป็นยังไงด้วยนะครับ การตั้ง stop loss ของคุณ การตั้ง ที พี ของคุณเนี่ย ตั้งยังไงนะครับ แล้วก็ระบบเทรดของคุณนะมี win rate เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะออกแบบการ MM ได้เนี่ย มันก็จะต้องมีในเรื่องของพวกนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ มาเป็นส่วนประกอบกันนะครับ รวมกลายเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ทำไมนะครับระบบเทรดถึงมีผลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูนะครับ ลองไปดูในในกราฟนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือการ Money Management ด้วยการ Fix Lot นะครับ มาลองดูกันนะครับว่า มันมีสาเหตุอะไรนะครับ ที่ทำให้การ MM แบบ Fix Lot เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะยังขาดทุนอยู่หรือว่า ยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าคุณใช้ ระบบเทรดนะครับ ด้วยการตั้ง ที พี เอส แอล จากแบบบริเวณพวก Swing High Swing Low นะครับ อย่างเช่น จังหวะนี้นะครับ ถ้าคุณเปิด sell เนี่ย จากแถวแถวอย่างนี้ ถ้าคุณเปิด sell จากจุดอย่างนี้ แถวแถวนี้นะครับ จังหวะที่มัน breakout ลงมานะครับ แท่งส้มตรงนี้นะครับ ที่มันเบรกลงมา หรือว่าเส้น ระบบนี้มันตัดลงมาเนี่ย แล้วเปิด sell แล้วทีนี้ใช้ swing high ล่าสุดเป็น เอส แอล นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติลากขึ้นไปเนี่ย ไม้นี้ จะอยู่ที่ประมาณอาตีไป แปดร้อย จุดแล้วกันกลมๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าระยะ stop loss ไม้นี้คือ แปดร้อย จุด ถ้าคุณกำหนด อาร์ อาร์ หรือว่า risk and reward เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้น ที พี ของคุณคือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้ นะครับ จะอยู่แถวๆนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้ระบบนี้นะครับ อย่างเช่น breakout แล้วก็ stop loss ที่ swing นะครับ แล้วก็ ที พี ก็คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ถ้าไม้นี้เนี่ยคุณได้กำไรนะครับ คุณจะได้กำไร หนึ่งพันหกร้อย จุด stop loss อยู่ที่ แปดร้อย จุด นะครับ ไม้นี้คุณได้กำไรก็จะไม่มีปัญหา นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ในจังหวะที่คุณโดน เซต แอล นะครับ ไปโดน เซต แอล เนี่ย ดันเป็นจังหวะที่ระยะ stop loss ตรงเนี้ย สวิงเนี่ยมันดันเป็นสวิงใหญ่ สมมุติว่ามันไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยระบบของคุณก็คือ stop loss เหนือสวิงใช่ไหมครับ สมมุติว่าไม้ที่โดนเนี่ยมันพันกว่าจุดเนี่ย นั่นหมายความว่า ไม้ก่อนหน้านี้ที่คุณได้กำไรไป พันหกร้อย จุดเนี่ย มันอาจจะไม่มีความหมายเลยนะครับ เพราะถ้าเราระยะ stop loss ในจังหวะที่เราโดน stop loss ในไม้นั้นเนี่ย มันดันเป็นรอบสวิงใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ fix lot นะ นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยตายตัวนะครับ มันจะมีข้อเสียตรงนี้ครับ เพราะว่าจังหวะที่คุณได้บางครั้ง มันอาจจะจะเป็นจังหวะที่คุณ เป็นรอบเล็กกำไรน้อย แต่ดันไปโดน stop loss ที่รอบใหญ่อยู่บ่อยๆ มันกลายเป็นว่ากำไรที่คุณเก็บมามันแทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าไปโดน เอส แอล จังหวะที่รอบใหญ่ นะครับ แต่ระบบนี้ในการ MM ด้วยการ Fix Lot เนี่ยจะใช้ได้ ในกรณีที่ คุณมี Stop Loss และ ที พี เอส แอล ที่ล็อกไว้อย่างชัดเจน อย่างเช่นทุกไม้คุณล็อก Stop Loss ไปเลยว่า หนึ่งร้อย จุด เปิดออเดอร์ปุ๊บ Stop Loss หนึ่งร้อย จุดเท่ากันทุกไม้ ที พี สองร้อย จุดเท่ากันทุกไม้ แล้วถ้า Win Rate ของคุณเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คุณจะได้กำไรในระยะยาวนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับที่ผมบอกว่าทำไม การ MM การคำนวณหลอตเนี่ยมันมีตัวแปรหลายอย่างนะครับ มันไม่ใช่ว่า fix ไปแล้วจบนะครับ คุณจะต้องไปดู win rate ของคุณด้วย แล้วก็ อาร์ อาร์ ด้วย แล้วก็การ ที พี เอส แอล ของคุณเป็นยังไงด้วยนะครับ ต่อมานะครับ จะ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยการ MM แบบนี้น่าจะเป็นอะไรที่จบที่สุดแล้ว นะครับ ก็คือการ คำนวณ ที พี เอส แอล ด้วย risk percent นะครับ ก็คือกำหนดความเสี่ยงเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อไม้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณ มี พอร์ตอยู่ที่ คุณมีพอร์ตอยู่ที่หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งร้อยเหรียญเท่าเดิมแล้วกัน หนึ่งร้อยเหรียญ ถ้าคุณคุณกำหนด stop loss ทุกไม้เนี่ย ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าคุณจะ stop loss ไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ stop loss ไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเหรียญ นะครับ หนึ่งเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้ที่ผมว่าจบสุดเพราะอะไร เพราะว่าก่อนที่คุณจะออกหลอตนะครับ อย่างเช่นไม้นี้เนี่ย ถ้าคุณเปิด sell ไป จังหวะตรงนี้นะครับ จังหวะตรงนี้ เปิด sell ปุ๊บเนี่ย ก่อนจะเปิดนะครับ คุณจะต้องคำนวณระยะก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณ stop loss ที่ตรงนี้คือ แปดร้อย จุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคำนวณว่า แปดร้อย จุดควรจะออกหลอตได้เท่าไหร่ถึงจะ ขาดทุนไม่เกิน หนึ่ง เหรียญ ดังนั้นเนี่ย แบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะจบสุดนะครับ เพราะว่าทุกไม้เนี่ย ไม่ว่าระบบคุณจะใช้ เอส แอล ด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ จะ stop loss จากสวิงหรือว่า stop loss จากอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะสามารถล็อกหลอตไว้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะคุณจะคำนวณก่อนเปิดอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาด้วยวิธีนี้ก็คือในบางออเดอร์นะครับ คุณอาจจะไม่ได้เปิด อย่างเช่นถ้าคุณมีทุนร้อยเหรียญเนี่ย แล้วคุณมาเทรดทองในจังหวะเนี้ย ซึ่ง เอส แอล เหนือสวิงเนี่ยมันอยู่ที่ แปดร้อย ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ จุด หลอตเล็กสุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ถ้าคุณ stop loss คุณก็โดนไป แปด เหรียญแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนร้อยหนึ่งเนี่ยมันเอาไม่อยู่ คุณอาจจะต้องไปเทรดที่บัญชีไมโคร หรือว่าเทรด time frame เล็กลง หรือรอจังหวะถัดไปเอานะครับ นี่คือข้อเสียของมัน แต่ถ้าคุณคุณมีทุนเนี่ย หรือว่าไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ลดขนาดบัญชีลงไปเหลือพวกไมโครมินิอะไรพวกนี้เนี่ยที่เล็กลงนะครับ แบบนั้นจะทำให้คุณเทรดได้นะครับ เทรดได้แทบทุกไม้ เพราะว่าถ้าเป็นบัญชีเซนบัญชีไมโครแล้วเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย การ MM ด้วยวิธี fix แบบนี้เนี่ยนะครับ fix lot เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อไม้เนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยไปอีกก็คือว่าคุณจะใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนเริ่มต้นทุกไม้เลย อย่างเช่นทุนร้อยเหรียญ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของร้อยก็คือจะไม้ละหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญไปเรื่อยๆเลยทุกไม้เลย หรือว่าจะเป็นแบบ variable นะครับ หรือว่าแบบแปรผันก็คือถ้าไม้แรก คุณได้กำไรมานะครับ ไม้ถัดไปก็คือเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนรวมกำไร มันก็จะหลอตใหญ่ขึ้น จังหวะที่พอร์ตคุณโตแล้วหลอตคุณจะโตตามไปเรื่อยๆ ตามพอร์ตนะครับ ก็อาจจะต้อง ไปคิดกันดูนะครับว่าคุณจะ MM แบบไหน นะครับ ที่เหมาะกับตัวคุณอันนี้สำคัญเลย เคล็ดลับง่ายๆนะครับ วิธีคิดง่ายๆคือ ถ้าคุณออกหลอตไปแล้ว คุณจำเป็นต้องไปนั่งจ้องกราฟเนี่ย โดยที่ไม่สามารถละสายตาจากมันได้ ไม่สามารถตั้ง ที พี เอส แอล แล้วไปไปนอนไปกินไปเที่ยวได้ นั่นคือ คุณ MM ยังไม่เหมาะสมกับตัวคุณเอง ถ้าคุณ MM เหมาะสมกับตัวคุณที่คุณรับได้จริงๆ คุณจะไม่อยากเฝ้าพอร์ตเลย นะครับ คุณจะ ที พี เอส แอล แล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรโดยไม่กังวลเลย แต่ถ้ายังกังวลกับมันอยู่นั่นหมายความว่า คุณยังคำนวณไม่เหมาะ กับคุณนะครับ คลิปนี้ก็ขออธิบายคร่าวๆแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอธิบายรายละเอียดในเรื่องการ MM หรือสูตร แชร์การ Money Management ในแบบต่างๆ แบบละเอียดให้ดูกันอีกทีครับ